กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการปฏิบัติธรรมฟังธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลง ขอเวลาสักหน่อยหนึ่ง ช่วงนี้งานกฐินก็เริ่ม มีมาอีกนะเป็นวันเป็นวันไป ก็เป็นธรรมดามันเริ่มใกล้จะหมดแล้ว บางทีก็เลยต้องทยอย ทางครูบาอาจารย์ก็ ทยอยจัดกันให้มัน มีวันที่มันได้เว้น มีวันที่ได้แบบได้ไป แต่บางวันก็มีหลายงาน อย่างวันนี้ก็ มีงานอาจารย์เอบอก งานของ วัฒนาสองงาน กะแบ่งกันไปนะใครไปไหนได้ก็ไป ใครไปไม่ได้ก็อยู่วัด กะเอาให้มันบอดีให้มันสมควรกับตนเอง ไม่ได้บังคับ เพราะว่าบุญเนี่ย ไม่ควรบังคับเอาที่เราศรัทธาแล้วก็เอาที่เรามีกำลัง ถ้าเรามีศรัทธาอันนี้ไม่ต้องบังคับหรอก ใครแบบมีความเชื่อ มีความเลื่อมใส เราก็ทำด้วยความเต็มใจ เราก็จะอิ่มใจสุขใจอันนี้ละบุญ แต่ถ้าทำอะไรแล้วบังคับ หรือว่าขอ ให้ช่วยให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ บางครั้งบุญมันก็ไม่ค่อยเต็มที่ เพราะว่าการกระทำอะไรที่แบบ ไม่เต็มใจเนี่ย บางครั้งมันก็มีความรู้สึกไม่ค่อยดี อันนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงให้เราเนี่ย ไม่ขอ ในความเป็นพระเนี่ย ขอก็ขอด้วยกายที่เราบิณฑบาต ถ้าจะไปเอ่ยปากขอหากเขาไม่ได้ปรนนา หรือว่าถ้าเขาแบบ ไม่สามารถที่จะ ช่วยเราได้ มันก็จะเป็นการเบียดเบียนคนอื่นอันนี้ก็ไม่ควร ฉะนั้นพระคุณเจ้าที่จะไปขอใครหรือไปให้ใครช่วยเนี่ย เราก็จะต้องแบบ ระวัง อย่าให้คนอื่นเขาต้องลำบากอย่าให้คนอื่นเขาต้องเดือดร้อน หรือว่าบางทีเขาก็เบื่อหน่ายเอื้อมละอา กับการเป็นผู้ขอ แม้จะเป็นพระ อันนี้ยิ่งไม่ควร ถ้าเราขอด้วยกายด้วยการบิณฑบาตหรือว่าโยมปรนนาไว้ หรือว่าโยมอยากทำเองอันนี้ก็เพื่อให้เป็นบุญเป็นประโยชน์กับญาติโยม อันนี้เราจะต้องไม่ประมาทในบุญ แต่ก็ต้องมีปัญญา ในการที่จะให้เกิดประโยชน์ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ การทำบุญก็ทำด้วยความศรัทธาเลื่อมใส แล้วก็ทำด้วยกำลัง คือเรามีกำลังเท่าไหร่ที่เราทำได้ ศรัทธามากแต่ว่ากำลังน้อย อันนี้เราก็จะต้องรู้จักสมควร ศรัทธามากแต่ว่ากำลังน้อย ในการกระทำของเราก็ต้องสมควรนะ อย่าไปหลงคำยกย่อง หรือว่าบางครั้งทำให้ตนเองต้องลำบากจนเกินไป หรือว่าไปขอไปไหว้วาน ให้คนอื่นมาช่วยมาทำบางทีตนเองก็ลำบากคนอื่นก็ลำบาก ศรัทธามากแต่ว่ากำลังไม่พอ อันนี้เราจึงต้องใช้ปัญญา ไม่ให้ตนเองลำบากไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน ในการทำบุญหรือว่าในการทำความดี เพราะว่าอย่างนั้นมันก็จะเกิดปัญหาเกิดความไม่เข้าใจเกิดการนินทา หรือว่าแบบติเตียน ไม่อนุโมทนาในบุญในการกระทำร่วมกัน พวกเราทั้งหลายนี่ก็เป็นผู้แสวงหาบุญ เราไม่ประมาทในบุญอยู่แล้วนะ คือถ้าเราทำได้เราก็ทำ แต่ถ้าเราทำไม่ได้อันนี้เราก็ต้องยอมรับ ว่าบางอย่างมันจะทำให้ได้เหมือนคนอื่นขอ ทำให้ได้เหมือนคนอื่นอยากได้ หรือว่าแม้แต่เราอยากได้บางทีเราก็ทำไม่ได้ ฉะนั้นเราจึงมีให้เราแบบ ฉะนั้นเราจึงจะต้องมีทางสายกลาง คือมีความพอดี ในการกระทำที่ไม่ให้ตนเองลำบาก อันนี้คือในเรื่องของบุญนะ หนึ่งประกอบด้วยศรัทธา สองประกอบด้วยกำลัง และสามต้องประกอบด้วยปัญญา คือเรามีความศรัทธาอันนี้มันก็แบบยอมได้ลำบากได้ เหนื่อยก็ยอมลำบากก็ยอมเพราะเรามีความสุขใจมีความอิ่มใจ และบุญก็จะเป็นที่พึ่ง ในปัจจุบันและภายภาคหน้า แล้วก็เป็นบาทฐานแห่งธรรม ที่จะนำไปสู่การปลดปล่อย หรือว่าปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น แต่เราก็ต้องดูกำลังเราให้มันพอดีให้มันเหมาะสม ไม่ให้ลำบากตนเองแล้วก็ไม่ต้องไม่ให้ลำบากคนอื่นด้วยนะ คือไม่ให้ลำบากตนเองไม่ใช่ว่าไปลำบากคนอื่น ไม่ให้ลำบากตนเองคนอื่นก็ต้องไม่ลำบากด้วย ในบุญที่เราทำและในการกระทำนั้นก็ต้องให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความถูกต้องดีงาม ที่จะให้เกิดคุณค่า ที่จะนำไปสู่ความเจริญในความดี นำไปสู่ความเจริญในธรรม ประโยชน์มันก็มีหลายระดับ ประโยชน์ปัจจุบันที่เราต้องใช้ที่เราต้องอาศัย ประโยชน์ภายภาคหน้าเมื่อเราละจากโลกนี้ ประโยชน์อย่างยิ่งที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยไปถึงพระนิพพาน ประโยชน์ตนก็ต้องทำให้ได้ ประโยชน์คนอื่นถ้าช่วยได้ก็ช่วย ถ้าจะให้ดีก็ให้มันได้ประโยชน์ทั้งตนเองด้วยคนอื่นด้วย เพราะว่าถ้าเราจะเอาประโยชน์ตนนี่ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่บางทีก็น่าเสียดายได้ คือทำได้แต่ไม่ทำช่วยได้แต่ไม่ช่วย การเป็นอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียว แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ต้องมีบริวาร สร้างบารมีเหมือนกัน ทานก็ดีศีลก็ดีเนกขัมมะ บารมีทุกอย่าง พุทธเจ้าสร้างนั้นถือว่าเป็นการสะสมบุญ ก็มีบริวาร มีพุทธสาวกมีอุบาสกอุบาสิกา มีผู้ให้การอุปถัมภ์ดูแล จนสามารถที่ทำให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ในการเป็นอยู่ร่วมกัน ฉะนั้นการที่เราได้ประโยชน์เนี่ยก็อย่ามองที่ประโยชน์ตนอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นทางโลก ถ้าเราเอาแต่ประโยชน์ตนนะทางโลกไปมาเขาก็จะมีความแบบ เบื่อหน่ายไม่พอใจ เพราะว่าทางโลกเนี่ยมันยิ่งทำให้เกิดความเห็นแก่ตัว ยิ่งโลภยิ่งอยากได้ ยิ่งไม่พอ อันนี้ก็จะทำให้คนอื่นเขารังเกียจเขาเห็นเราเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นเราเป็นคนเห็นแก่ได้ อันนี้คือประโยชน์ส่วนตน ถ้าเราได้เรามีก็แบ่งปันช่วยเหลือคนอื่น ก็จะได้บริวารทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือ ทางธรรมก็เหมือนกัน ในส่วนที่เราจะต้องสร้างบุญตนเอง เราก็สร้างบุญให้กับตนเองนะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล การภาวนาเนี่ยทำเพื่อตนเอง เราก็จะได้ที่พึ่ง จากการให้ทานที่เราแบ่งปันคนอื่นอันนี้เราก็ได้บริวาร ช่วยเหลือคนอื่นเราก็ได้บริวาร การที่เรารักษาศีลเราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นไม่ทำให้คนอื่นเขาโกรธ หรือว่าเขาไม่พอใจ จากการที่เราไปเบียดเบียนเขา เราก็จะไม่มีภัยมากไม่มีศัตรูมาก เพราะเราไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อน อันนี้มันก็จะลดความทุกข์ไป ถ้าเราเป็นผู้มีการภาวนามีการประพฤติในการปฏิบัติ ความเจริญก็จะเกิดขึ้น เจริญในทางด้านจิตใจก็ดีเจริญทางด้านภายนอก เพราะว่าเราก็ต้องอาศัยสังคมสังคมก็อาศัยเราก็ช่วยเหลือกันไป ความเจริญความสุข หรือว่าประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นในการเป็นอยู่ร่วมกัน ฉะนั้นว่าเราทั้งหลายเนี่ยประโยชน์ตนก็ต้องทำประโยชน์คนอื่นก็ต้องสร้าง คือให้ประโยชน์ทั้งสองเนี่ย ให้มันได้ให้มันดี ไม่ให้มันเป็นโทษไม่ให้มันแบบน่าเสียดาย ฉะนั้นเรามีบุญอะไรที่ไหนเราก็ไปนะมากน้อยก็ได้ ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็สาธุไป แต่ว่าการทำบุญนี่ เราก็ต้องรู้จักละ รู้จักปล่อยวางด้วย การทำบุญของเรานี่ถ้าเราบุญแบบ การทำบุญของเราเนี่ยเราก็ต้องรู้จักละ รู้จักปล่อยวาง คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในบุญมาก การทำบุญเนี่ยเราอาจจะมีความอยากคือเราอยากได้บุญเราอยากได้ที่พึ่ง อยากได้ประโยชน์ ทั้งปัจจุบันและก็ภายภาคหน้าอันนี้มันก็เป็นธรรมดา แต่ว่าในการทำบุญนี่เราจะต้องทำเพื่อละ ทำเพื่อสละด้วย ทำเพื่อปล่อยวางด้วย ไม่ได้ทำเพื่อความโลภทำแล้วก็โลภอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ ชาตินี้ก็อยากได้ชาติหน้าก็อยากได้เกินความเป็นจริง ทำบุญด้วยความโกรธ โกรธเขาก็เลยอยากทำเอาชนะ โกรธเขาก็เลยอยากทำเพื่อที่แบบ ให้ตนเองได้แบบดีกว่าเด่นกว่า ทำแล้วไม่พอใจก็ไปโกรธ ผู้ที่เกี่ยวข้อง โกรธทั้งครูบาอาจารย์โกรธทั้งผู้ที่แบบมาร่วมทำบุญด้วยกัน ไม่พออกพอใจว่าเขาทำไม่ถูกใจเขาไม่ทำอย่างที่บอก การทำบุญด้วยความโกรธเนี่ย บางทีบุญมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันไม่งามมันไม่ดีหมด คือประโยชน์น่ะได้ แต่ว่าใจเรามันไม่ได้ ใจเรามันก็จะทุกข์กับบุญใจเรามันก็จะเดือดร้อน ด้วยความโกรธด้วยความเกลียดไม่พอใจ หรือว่าอิจฉาริษยาหรือว่าน้อยอกน้อยใจ อันนี้ก็ทำบุญด้วยความไม่พอใจ มันก็จะไม่งามละใจเรามันก็จะขุ่น ทำบุญเราก็อย่าไปหลง อย่าไปหลงยึดมั่นถือมั่นว่าอาจารย์ของเรา หรือว่าพระที่เราชอบ เราก็เลยทำ พอเราทำแล้วบางทีเราไปหลงไปยึดมั่นถือมั่น ทุกอย่างมันไม่เที่ยงหรอกบางทีมันก็เปลี่ยนแปลงได้ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดหรือไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น ถ้าเราไปหลงอะไรไปยึดมั่นอะไรนี่ อันนี้เราเตรียมตัวทุกข์ได้เลย เพราะอะไร เพราะทุกอย่างมันก็ต้อง ไม่เที่ยงอยู่แล้วและก็ต้องพัดพรากต้องเปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้นการทำบุญของเราเนี่ย เราจะต้องทำบุญเพื่อละความโลภ ทำบุญเพื่อละความโกรธทำบุญเพื่อละความหลง อย่าทำบุญด้วยความโลภจนทำให้ตนเองเป็นทุกข์ อย่าทำบุญด้วยความโกรธความไม่พอใจจนเดือดร้อนจนมีปัญหากับคนอื่น อย่าทำบุญด้วยความหลง ซึ่งสุดท้ายจะทำให้ตนเองเป็นทุกข์ เพราะเราหลงเรายึดมั่นถือมั่นถ้าวันหนึ่งไม่ถูกใจวันหนึ่งไม่ได้อย่างที่คิดพัดพากจากกัน วันนั้นเราก็จะต้องมานั่งเสียดายมานั่งทรมาน จากการอาลัยอาวรณ์ ในสิ่งที่เราคิดว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราชอบ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ทำบุญก็ต้องเข้าใจนะ ในส่วนของบุญ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากคนที่คิดจะทำบุญคนที่คิดจะมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเด้ ต้องมีศรัทธาเป็นพื้นฐาน แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเรา เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่เที่ยงมันมีทุกข์ แล้วมันก็แบบไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ พอเราพิจารณาแล้วนะโอ้ยชีวิตนี่ ถ้าเรายังประมาทอยู่เป็นอะไรที่แบบน่าเป็นห่วงมากเลย อย่างเราไปงานศพก็ดีไปเห็นคนเจ็บคนป่วยก็ดี เรียกว่าเห็นคนแก่คนเฒ่านี่ พุทธเจ้าท่านกล่าวว่าสิ่งเหล่านี้นี่เป็นเทวทูต อันนี้เป็นอะไรที่แบบลึกซึ้งมากเลย ที่พุทธเจ้าออกบวชนี่เห็นคนแก่เห็นคนเจ็บ เห็นคนป่วยเห็นคนตาย เห็นคนที่จะออกจากแบบสิ่งเหล่านี้ด้วยการออกบวช อันนี้เป็นเทวทูตทูตที่นำข่าวสารอันประเสริฐ ให้เราได้พิจารณาตนเอง ว่าเราเนี่ย ความเกิดมาเนี่ยมันเป็นทุกข์ ทุกข์กายก็ทุกข์ทุกข์ใจก็ทุกข์เพราะกิเลสตัณหา ทุกข์กายจากความเกิดที่เราต้องดูแลต้องกินข้าวต้องถ่ายออก อาบน้ำดูแลร่างกาย ซึ่งถ้าเราไม่ดูแลก็ไม่ได้ มันก็จะเป็นทุกข์ ซึ่งชีวิตเราแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันต้องรับผิดชอบร่างกายตนเองเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลย ยิ่งบางคนไปหลงบางคนแบบไปติดยิ่งเหนื่อยยิ่งทุกข์อีก แล้วไปมาทีนี้ชีวิตมันไม่เที่ยง บางวันก็ป่วยบางวันก็ไข้เป็นโรคนั้นโรคนี้ เจ็บปวดทรมาน เวลาเราไปเห็นคนป่วยคนไข้นี่ โอ้ยบางทีมัน น่าสงสาร แล้วก็โอปนยิโกย้อมเข้า น้อมเข้ามาใส่ตนนี่ มันน่าสงสารมากเลยปวดทรมาน บางคนกินไม่ได้ ต้องให้อาหารทางสายยางโยมรู้จักคุ้นเคยกันคนหนึ่ง ไปผ่าตัดลำไส้ ลำไส้เป็นมะเร็งตัดออก แล้วก็ไส้ออกมาข้างนอก โอ้ย ทางซ้ายอะไรต่อซ้ายอะไร อยู่ยังไงเอาใส่ออกมาข้างนอกเอา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะดีไม่ดีจะหายไม่หาย กินก็ลำบาก กินก็ไม่ได้ ทรมานพร้อมจะไม่รู้จะพร้อมยังไง ก็ดูแลกันไปรักษากันไปไม่รู้จะดีจะหายยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้ บางคนก็ปวดทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บ หลายโรคของคนเนี่ยไม่รู้โรคอะไรบ้างต่อโรคอะไรบ้าง เวลามันเจ็บมันป่วยเนี่ยมันโอ้ยมันให้เราเห็นทุกข์ แต่เราจะเห็นธรรมไหม คือบางคนเห็นทุกข์แต่ไม่พิจารณา ก็ไม่เห็นธรรมอีกแล้วมัน คือไม่รู้จักวิธีป้องกันไม่รู้จักวิธีบรรเทา ไม่รู้จักวิธีปล่อยวาง เห็นทุกข์ก็เลยไปยึดมั่นถือมั่นในทุกข์ ทำไมถึงต้องเป็นเรา เป็นหยังกูจังป่วยเป็นหยังกูจังไข้เป็นหยังกูจังเจ็บจังปวดโอ้ยกูจะเป็นทรมานหลาย อันนี้มันยึดมั่นถือมั่นไว้ แต่คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาชีวิตเรามันก็เป็นอย่างนี้ เราต้องเข้าใจมันต้องปล่อยวางมันให้ได้ ต้องรักษาตนเองให้ดี อะไรที่มันจะเป็นเหตุแห่งโรคแห่งภัย เป็นแล้วก็ต้องดูแลตนเองป้องกันไม่ให้อะไรที่มันจะ ทำให้เราแบบ ซ้ำเติม ของแสลงหรืออะไรที่มันยิ่งขึ้น ถ้ามันยิ่งขึ้นขึ้นไปถ้าเราแบบปล่อยวางไม่ได้มันก็ทุกข์เลยไปเนี่ย ถ้าเราไม่มีธรรม ถ้าเรามีธรรมเราปล่อยวางได้เอ้าเข้าใจเป็นยังไงก็ยอมรับปล่อยวาง ถ้ามีธรรมอันนี้ไม่เป็นไร ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ พวกเราเนี่ยเกิดมามันมีทุกข์จริงๆนะ โรคภัยไข้เจ็บ คุณยายก็เห็นชัดแล้วละหลายคนเนี่ยจักว่าเมื่อยจักว่า ไข้จักว่าเป็นอันใดหมอนัดเดี๋ยวก็นัดหมอ บางมือก็วิ่งบางมือก็บ้านหมุน บางมือก็ล้มบางมือก็โอ้ยจากโรคใดเป็นโรคใด มันยังไม่ใช่แค่นี้ได้ไหมเนี่ย ต่อไปมันก็แก่ลงไปเรื่อย โรคภัยไข้เจ็บก็เพิ่มขึ้นมาตามลำดับ ถึงจะไม่มีโรคมากก็แก่ไปอีก สุดท้ายก็ตายไป อะไรอะไรที่เรามีอะไรอะไรที่เราอยากได้อยากเป็นอยากโน่นอยากนี่จบศาสตร์นี่ แต่มรอศาสตร์หน้าก็จะเกิดมาอีก อันนี้เราก็ต้องยอมรับความจริง ฉะนั้นชีวิตของเราทั้งหลายนี่ โอ้มันเหนื่อยมันทุกข์มันทรมานมันเจ็บมันปวดนะ ถ้าเราไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราเข้าใจมันก็พอบรรเทา เอาความดีมาบรรเทา เอาธรรมะมาบำบัด เอาธรรมะมาละมาปล่อยมาวาง มันก็ยังสามารถที่ทำให้เราแบบ พ้นทุกข์ได้หรือว่ามีความสุขได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ายังไงมันก็ต้องทุกข์เหมือนเดิม พอพระพุทธเจ้าเกิดมาพระพุทธเจ้าก็แก่ก็เจ็บก็ป่วย สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ตาย ถามว่าร่างกายพระพุทธเจ้าเป็นทุกข์ไหมก็เป็นทุกข์ แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านเข้าใจ พระอรหันต์ท่านเข้าใจ แล้วท่านก็ปล่อยวางทางจิตใจเป็นลำดับเป็นลำดับ ทุกข์ก็เข้าใจ ทุกข์ก็พิจารณา ในการที่จะละเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็ปล่อยวางทุกข์ที่มันเกิดขึ้น สุดท้ายก็สามารถพ้นทุกข์ได้ทางจิตใจถึงแม้กายจะแก่จะเจ็บจะป่วยจะตาย แต่ว่าใจก็หลุดพ้น ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ก็ พยายามนะ อาตมาก็เหมือนกัน อะไรที่มันทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ยอมละใครจะว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการทำบุญการรักษาศีลการประพฤติปฏิบัติคือบางอย่างมันไม่ได้มันก็ต้องไม่ได้เพราะว่ามันเกิน อย่างทำบุญนี่บางทีก็ขอมา อาจารย์ช่วยผมเท่านั้นเท่านี้หน่อยนะ บางครั้งมันก็เป็นเรื่องแบบต้องยอมว่า ช่วยได้ก็ช่วย ช่วยบ่ได้ก็ต้องยอม ที่สั่งก็สั่งละสิว่าจะได้ก็ว่าละแต่ก่อนเคยซอยเป็นแสน จะให้ซอยเป็นแสนคือเก่ามันก็บ่มี แต่ก่อนซอยเทื่อละ50,000สิซอย50,000คือเก่ามันก็บ่มี จาก50,000ก็เหลือ10,000จาก100,000ก็เหลือ20,000 บางทีมันก็ต้องยอมรับเนี่ยตามกำลังของเราเนี่ย ที่ว่าตามใจผู้ขอเนี่ยโอ้ย ว่าจะได้แล้ว ถูกเจ้าของอีกที บางทีโยมก็ดีพระก็ดีเนี่ย ก็เข้าใจได้ว่าเขาก็ลำบาก เขาสงสารเลย เพราะว่าบางครั้งบางคนมันไม่มีจริงๆบางทีมันก็จำเป็นจริงๆ เราก็เห็นแล้วเราก็สงสารสงสารอยากช่วย แต่บางทีจะช่วยแบบ เราลำบากเราเดือดร้อน บางทีเราก็แบบโอ้ยมันก็บ่ไหวคือกันมา อันนี้ถ้าใครเข้าใจกับเป็นอย่างดอกอาจารย์ซอยได้เท่าใดก็ซอย แต่คนบ่เข้าใจก็จะมาเค้นเอามาขอเอาปานเฮาเป็นหนี้ ให้เฮาทำบุญคือเฮาได้ทำแบบสบายใจก็บ่เป็นหยังดอกแต่เดี๋ยวมาขอเอาปานเฮาเป็นหนี้อาจารย์บ่ได้เลยอาจารย์ผมขอให้ลีอาจารย์ต้องซอยผมได้ เอ้ย คิดในใจว่าเป็นหนี้ตั้งแต่ยามใดเนาะเป็นไงวะ อันนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงคนเรามันก็คิดไม่เหมือนกันก็น่าสงสาร ศีลก็เหมือนกันภาวนาก็เหมือนกัน บางทีจะให้มันเกินกำลังบางครั้งมันก็สุขภาพ ไม่ดีร่างกายไม่ไหวก็เอ้า ก็ทำได้เท่าไหร่ก็ทำ แต่ว่าจิตใจเรานี่สำคัญที่สุด ถึงเราจะรักษาไม่ได้ทั้งหมดแต่เราก็ต้องรักษาใจเรานี่ให้ได้ คือไม่ให้เราทุกข์กับ อะไรที่มันเกิดขึ้นที่พอใจไม่พอใจ รักษาจิตเราเนี่ยรักษาใจเราเนี่ยให้มันอยู่กับความพอดี ให้มันอยู่กับการปล่อยวางให้ได้ โดยที่แบบว่าไม่ให้เสียประโยชน์นะ คือเราทำเต็มที่แล้ว ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น นั่นคือสิ่งที่แบบเราแบบเป็นผู้ที่รู้จักความเหมาะสมสมควรในการกระทำ อ้าววันนี้ก็สมควรแก่เวลา เหตุร้ายมันก็จะเกินมันก็จะเลยมันจะไม่สมควรมันจะเมื่อย ขออนุโมทนา พระคุณเจ้าที่ไปงานคุณพ่อเฮง คุณยายก็ที่ ได้ไปส่งบุญส่งสการเป็นกำลังใจ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีคุณค่ากับจิตใจเจ้าภาพมากนะ เพราะว่าเห็นพระเห็นแม่ชีไปแล้วมันก็โอ้ย ถ้าเปรียบเทียบกับบุญบารมีของคุณพ่อเฮงแบบโอ้ย ประมาณไม่ได้ ความดีนี่ที่พอเราไปแสดงออกมันแค่เพียงเล็กน้อย แต่มานี่ตลอดระยะเวลาที่คุณพ่อดูแลมา น่าจะประมาณเป็นแบบ โอ้ยน่าจะเป็นร้อยล้านแล้ว ที่ทำบุญดูแลมาเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่รู้จักกันฉะนั้นเราไปเนี่ยถือว่าเป็นเพียงเรื่อง เล็กน้อยแต่ก็มีคุณค่าในการเป็นกำลังใจเป็นบุญกุศล ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในคุณงามความดีจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุก คนด้วยเทอญ ทุก เตรียมตรวจน้ำรับพร ยะถา